อมไหนบอกว่าจะกินชามเดียว
มันอร่อย คิดว่ากูบอย
น้ำฝนบอกว่าจะกินกี่ชาม ไม่ได้บอก อันนี้คนนี้บอกว่าจะกินห้าชามค่ะ กินไปแค่ชามเดียวก็จอดแล้วค่ะ แต่เขาสั่งเพิ่มนะหนึ่งชาม
มันเผ็ด มันเผ็ด
เผ็ดระดับไหน
คือระดับมาก
ข้าวหอมเผ็ดไหม
เผ็ดก็ไม่ใช่มนุษย์แล้ว
ข้าวหอมเป็นอะไร
ไม่หนูไม่ได้เผ็ด
ข้าวหอมเป็นปลาปะ
ไม่หนูไม่เผ็ดหรอกทุกคนน่ะเผ็ด อยากกินอีกอ่ะ
รอก่อน
ลองมันก่อน
ให้หมวยชมดูให้
อ่าเผ็ดนะ
เอาเพื่อนมันดูแล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว อืม
ข้างหลัง
โอชิเหรอ สั่งเขาเพิ่มปะ
หรือรอให้น้ำละลายก่อนน้ำแข็งละลาย
กินแล้วอีกอยากกินอีกอยากกินอีก ทั้งหมดสิทั้งหมดสามชาม
สามชามได้ไง
ถ้าอยากกินสามชาม ฉันจะกินไข่